ลูกหมูชาแนลเล่าเรื่องย่อละคร เวลากามเทพ ตอนที่ สิบสอง หลังจากทัดได้ตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองลง ด้วยการผูกคอตายนั้น ชีวิตวงการบันเทิงของเชนก็จบลงเช่นกัน เชนถูกตัดออกจากละครหลายเรื่อง จนทำให้อาชีพในวงการของเชน ไม่มีที่ยืนตลอดไป การจากไปของทัด ทำให้ยาดาผู้เป็นแม่เสียใจเป็นอย่างมาก ทำกับตรีนุชที่เห็นเหตุการณ์ ที่ทัดได้ผูกคอตายนั้น ก็ยิ่งรู้สึกช็อกและเสียใจมากเช่นกัน ส่วนทางด้านวรังคณา และอรชุน ที่รู้ข่าวก็ตกใจเหมือนกัน ที่รู้ว่าทัดนั้นผูกคอตาย แต่ทั้งคู่ก็รู้สึกเสียใจไม่แพ้กัน แล้วอรชุนก็บอกกับวรังคณาผู้เป็นแม่ว่า ตนจะทำทุกทาง ไม่ให้ใครมาแย่งตำแหน่งทายาทอันดับหนึ่งไปจากตนได้อย่างแน่นอน เมื่องานพิธีศพของทัดได้ถูกจัดขึ้น ทำกับตรีนุชและยาดาผู้เป็นแม่ที่เสียใจมาก กับการจากไปของทัด วรังคณา และอรชุนที่ไม่ได้หวังดี และไม่ได้รู้สึกผิดอะไรก็พยายามพูดจาถักถางยาดา จนทำให้ยาดานั้นทนไม่ได้ ก็ได้ตบหน้าวรังคณา และได้ไล่วรังคณา และอรชุนนั้นออกไปจากงานศพลูกชายเธอ ซึ่งนั่นก็ทำให้วรังคณาแค้นใจมาก ส่วนทางด้านจิตวดี เมื่อรู้ว่าที่ตัวเองมีอาการไม่สบายนั้น เกิดจากการที่เธอตั้งท้องกับสารุต จิตวดีได้บอกกับสารุตว่า ตนกำลังมีลูกกับเขา เมื่อสารุตรู้ เขาก็ดีใจเป็นอย่างมาก แต่จิตวดีบอกสารุตต้องเก็บเรื่องนี้ให้เป็นความลับก่อน เพราะไม่อย่างนั้น มันจะเสียรูปคดี ที่จะฟ้องหย่าอรชุน ในคืนนั้นอรชุนได้มีความสัมพันธ์กับมาริสา ซึ่งสรุตนั้นก็พยายามเก็บข้อมูลทั้งหมด เพื่อใช้ในการฟ้องหย่า ต่อมาเมื่อไทม์เริ่มได้สติ และได้คิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตั้งแต่เริ่มมีการปล่อยคลิปของทัศน์ ไทม์สงสัยว่าต้องเป็นอรชุนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด ไทม์แอบเข้าไปในห้องทำงานของอรชุน เพื่อหาหลักฐาน ซึ่งอรชุนก็เข้ามาเห็นพอดี ทำให้ทั้งสองคนนั้นมีปากเสียงกัน แล้วชกต่อยกันอย่างรุนแรง ส่วนทางด้านยาดา ก็ไม่พอใจตรีนุชเป็นอย่างมาก ยาดาได้ไล่ตรีนุชออกจากบ้านไป ตรีนุชตัดสินใจออกจากบ้านของทัศน์ เพราะไม่มีทัศน์อยู่อีกแล้ว ตนก็ไม่รู้จะอยู่เพื่ออะไร ทาเมื่อได้รู้ว่าตรีนุชจะออกจากบ้านไป เขาก็เสียใจเป็นอย่างมาก ทำพยายามรั้งตรีนุชเอาไว้ และบอกกับตรีนุชว่า ตนไม่เหลือใครอีกแล้ว แล้วตรีนุชจะทิ้งเขาไปอีก หรือ เขาขอร้องตรีนุชว่า อย่าทิ้งเขาไปเลย ได้โปรดอยู่กับเขาที่นี่ก่อน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมละคร เวลากามเทพ ทางช่องวันสามสิบเอ็ด ขอบคุณค่ะ